أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลอิมฟิฏอร บทอัลอิมฟิฏอรเป็นบทมักกิยะห์มีสิบเก้าโองการ บทได้เริ่มต้นด้วยการชี้แจงถึงภาพลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเกิดขึ้นในจักรวาลเช่นการแตกของชั้นฟ้าการร่วงหล่นของดวงดาวการเอ่อล้นของทะเล การพลิกกลับของหลุมฝังศพตลอดจนสิ่งที่จะติดตามหลังจากนั้นคือการชำระสอบสวนและการตอบแทน แล้วได้กล่าวถึงการดื้อรั้นและการเนรคุณของมนุษย์ต่อความโปรดปรานแห่งพระเจ้าของเขา โดยที่เขาได้รับความโปรดปรานอย่างล้นเหลือจากพระองค์แต่เขาไม่รู้คุณค่าจากความโปรดปรานนั้นๆไม่รู้จักคุณค่าแห่งพระเจ้าของเขาและไม่ขอบคุณต่อความดีงามและความโปรดปรานที่เขาได้รับ ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงสาเหตุแห่งการดื้อรั้นและการปฏิเสธนี้โดยชี้แจงว่าอัลลอฮ์ทรงมอบหมายให้มาลาอิกะฮ์บันทึกการทำงานของมนุษย์ทุกคนและติดตามการกระทำของเขา บทนี้ได้กล่าวถึงการแบ่งมนุษย์ไว้ในวันกิยามะห์ออกเป็นสองพวก คือพวกคนดีมีคุณธรรมและคนชั่วผู้กระทำผิดพร้อมกับได้ชี้แจงถึงบั้นปลายของทั้งสองฝ่าย บทนี้ได้จบลงด้วยการวาดภาพแห่งความยิ่งใหญ่และความน่ากลัวของวันกิยามะห์ ในวันนั้นทุกชีวิตจะปราศจากซึ่งพลังและอำนาจใดๆ แล้วอัลเลาะห์องค์เดียวเท่านั้นเป็นผู้ทรงอำนาจ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت.
เมื่อชั้นฟ้าได้แตก และเมื่อบรรดาดวงดาวหล่นกระจัดกระจาย และเมื่อทะเลได้เอ่อล้น
وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
และเมื่อหลุมฝังศพถูกพลิกกลับ ทุกชีวิตจะรู้ถึงสิ่งที่ตนได้กระทำไว้ก่อนและสิ่งที่ได้กระทำในภายหลัง
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
โอ้มนุษย์เอ๋ย อะไรเล่าที่ล่อลวงเจ้าให้หันเหออกจากพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงใจบุญ
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
ผู้ทรงบังเกิดเจ้า และผู้ทรงทำให้เจ้าสมบูรณ์แล้วทรงให้เจ้าสมส่วน ในรูปใดที่พระองค์ทรงประสงค์ก็จะทรงประกอบเจ้าขึ้น
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
มิใช่เช่นนั้น แต่ว่าพวกเจ้าปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนต่างหาก และแท้จริงมีผู้คุ้มกันรักษาพวกเจ้าอยู่ คือมาลาอิกะฮ์ผู้ทรงเกียรติเป็นผู้บันทึก
يعلمون ما تفعلون.
พวกเขารู้ถึงสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะอยู่ในความโปรดปราน และแท้จริงบรรดาคนชั่วจะอยู่ในนรก พวกเขาจะเข้าไปอยู่ในกองไฟนั้นในวันแห่งการตอบแทน
وما هم عنها بغائبين.
และพวกเขาจะไม่เป็นผู้ออกจากมันคือจะอยู่ในนั้นตลอดไป
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين.
และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร แล้วอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
วันที่ชีวิตหนึ่งจะไม่มีสิทธิ์ช่วยเหลืออย่างใดแก่อีกชีวิตหนึ่งได้ และกิจการในวันนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์